และคุณผู้ชมตอนนี้นะครับก็อยู่กับผมแล้วครับ วี เจ บอลสกันแก้วประจันนะครับหน้าบริษัทของเราเลย และวันนี้ครับคุณผู้ชมคงจำได้นะฮะตรงกับวันวาเลนไทน์พอดีเลย ตามที่เราได้มีกิจกรรมการร่วมสนุกกันครับเพื่อค้นหา วี เจ ที่มีคะแนนโหวตสูงที่สุดแน่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนฮะตัวตัวข้าพเจ้าเองตัวผมเอง และที่สำคัญนะครับช่อดอกไม้ในมือของบอลก็คือดอกกุหลาบจำนวน เก้าสิบเก้า ดอกนะครับที่เราได้สัญญากันไว้ด้วย เพราะฉะนั้นครับวันนี้เดี๋ยวผมจะนำช่อกุหลาบช่อนี้ไปให้กับผู้โชคดี แต่ว่าจะเป็นใครนั้น เดี๋ยวเราตามไปลุ้น แล้วก็ตามไปเชียร์พร้อม ๆ กันเลยไปเลยครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมาเจอบ้านแล้วฮะ เดี๋ยวตามมาเลย สวัสดีครับ
โอเคตรงไปนะแล้วก็จะมีเจอสะพานใช่
สวัสดีค่ะ
Happy Valentine ครับ
ไหมก็ขึ้น
ขอบคุณมากค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะบอลก็มาอยู่กับผู้โชคดีนะครับจากการสุ่มนะฮะคนไทยทั้งประเทศที่ติดตาม Hit Station นะครับแล้วก็ส่งคะแนนมากับกิจกรรมนี้แหละครับ ค้นหา ผู้โชคดีกับดอกไม้ เก้าสิบเก้า ดอก สวัสดีอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะฮะสวัสดีครับแนะนำตัวก่อนครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกอล์ฟค่ะ
น้องก๊อฟนะครับน้องก๊อฟเป็นคนจังหวัด
ค่ะ สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครเลย เป็นชาวบ้านแพ้วเลย
ต้องค่ะ
โอ้โห แล้ววันนี้เนี่ยเราคงต้องคุยกันอีกยาว
ค่ะ
นะ แล้วเราจะไปคุยที่ไหนดี
ในบ้านเลยค่ะ เชิญเข้าในบ้านเลย
อ่าคุณผู้ชมครับตามมาเลย เราจะมาบุกบ้านของผู้โชคดีกันนะฮะ วันนี้เป็นวันของเธอครับ เป็นวันแห่งความรักทาง Hit Station ก็เลยจะมอบความรักนะครับคุณผู้ชมตามมาเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราก็มาที่ห้องรับแขก นี่ <laughs> เป็นห้องรับแขกของบ้านน้องกอล์ฟเลย
ค่ะ
โอ้บรรยากาศตรงนี้อยากให้คุณผู้ชมมาสัมผัสจังเลยครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภา
ค่ะ
วันแห่งความรักเลย แล้วก็โอกาสพิเศษ นี่เขาเรียกว่าแม่น้ำอะไรฮะน้องกอล์ฟ
แม่น้ำสมุทรสาครค่ะ
แม่น้ำสมุทรสาคร
คลองดำเนินสะดวก
คลองดำเนินสะดวกเหรอครับอ๋อแล้วมีเส้นทางการจราจร
ต้อง ก็คือมีค่ะ ก็คือเขาจะใช้บรรทุกเกี่ยวกับการขนส่งทางคมนาคมทางเรือค่ะ
อืม
ค่ะขนส่งสินค้า
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเป็นบ้านของน้องกอล์ฟตั้งแต่กำเนิดเลย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อยู่ตรงนี้เลยโอ้เท่มากคุณผู้ชมครับบอลไม่เคยเห็นแล้วก็แปลกใจมาก
ค่ะ
หน้าบ้านนี้ก็จะเป็นถนนก่อนเราไม่ทราบมาก่อน
ถูกต้องค่ะ
น้องก๊อฟบอกว่าพี่บอลเข้ามาหลังบ้านดีกว่า แล้วก็เอ๊ะจะมีห้องรับแขกอะไร ปรากฏเป็นห้องรับแขกแบบนี้อ่ะนะฮะมาคุยกันดีกว่ากับเรื่องราวของ Hit Station
ค่ะ
วันแห่งความรักถามก่อนเลยดีกว่า แรกเริ่มเลยติดตาม Hit Station มานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
เออ สองสาม
คร่าว
ปี สอง ปีได้แล้ว
สองสามปีติดตามมาตลอด
ค่ะ ค่ะ สอง
อ๋อทำไมถึงเป็นเหตุผลที่เลือกที่จะดูที่จะชม Hit Station นะครับ
เพราะว่าก็คือที่บ้านทำโต๊ะจีนอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ ก็คือในกรณีที่ว่าเวลาไปตามงานไปตามอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะมีเพลงลูกทุ่งอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็คือ เอ่อ คนที่ทำโต๊ะทุกคน ก็คือเหมือนว่าจะซึมซับกับเพลงลูกทุ่งอะค่ะ เขาก็เลยทั้งชอบดูและชอบฟัง
อ๋อ แสดงว่าเป็นคนชอบ
ค่ะ เป็นคนชอบ
ชอบเพลงลูกทุ่งมาก
ค่ะ
อ๋อก็เลยว่าสถานีเราก็เป็นเปิดเพลงลูกทุ่ง
ค่ะ แล้วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
อื
ค่ะ
มก็เลยตรงนี่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะนู่นนะฮะจะให้เห็นด้วยจะมีเรืออันนี้ก็เป็นเรืออะไรครับน้องก๊อฟ
เรือของพวกชาวบ้านเนี่ยค่ะ ที่เขาขับมาซื้อของตามชายคลองตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็จะไปมามีก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวไหม
ก๋วยเตี๋ยวก็คือจะมีทางหน้า ด้านหน้าวัดอะค่ะ ด้านหน้า
นี่นี่นี่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ มาเลยนี่เป็นเรือของ
เป็นเรื่องของชาวบ้านค่ะ ชาวสวน
ก็จะมี ผลไม้ไปส่งด้วยมีมีอะไรบ้างครับพอ
ก็จะมีผัก มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ คือผลิตภัณฑ์ที่เขาปลูกได้ใน ในครัวเรือนของเขา ใช่ไหมคะ พอปลูกได้แล้วเขาก็ต้องเก็บ เก็บมาแล้วเขาก็ต้องไปส่ง
อ๋อทุกเย็นเลย
ค่ะ ไปส่งต่อ ค่ะ ทุกเย็นค่ะ
เพื่อที่จะไปส่งต่อไปยังตลาดในกรุงเทพมหานครอะไรก็แล้วแต่กระจายต่อไป
ใช่ ช ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้เห็นไหมฮะว่าบรรยากาศของธรรมชาตินะครับที่หลายๆคนบอกว่ามีเสน่ห์นะฮะแล้วก็มีความน่าสนใจวันนี้เราจะพามาบุกนะครับหนึ่งในแขกรับเชิญพิเศษของเราที่นี่ด้วยแต่ว่าจะมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเธอกันต่อนะครับ แหมคุณผู้ชมครับเห็นเลยใช่ไหมฮะว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้
ค่ะ
ตัวจริงเสียงจริง
ค่ะ
กำลังดูรายการอะไรอยู่ฮะตอนนี้
Hit Station ค่ะ
Hit Station เมื่อกี้นี่ Top Strawberry
ค่ะ
<laughs> โอเควันนี้นะครับน้องกอล์ฟเป็นผู้โชคดีกับกิจกรรมของเรากิจกรรมนี้ดอกไม้จำนวนเก้าสิบเก้าดอกถามดีกว่าว่าทำไมทำไมถึงเลือกส่ง เอส เอ็ม เอส ส่งใครมากที่สุดครับ
ส่งพี่บอลมากที่สุดค่ะ
ส่งพี่มากที่สุดส่งไปเห็นบอกว่าจำนวนมากเลย
มากค่ะ มากอยู่
มากอยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็พอทีมงานติดต่อกลับไปปั๊บ
ค่ะ
บอกว่าน้องกอล์ฟเนี่ยคือผู้โชคดีตอนนั้นรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจค่ะ
ดีใจแล้วเชื่อไหม
ก็คือตอนแรกก็คือยังไม่เชื่อ เพราะมัน มันยังไม่แน่ใจค่ะ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็เลยเช็กไปอีกทีหนึ่งถึงจะเชื่อ ก็เลยดีใจมาก
โอ้โห ยิ่งสมัยนี้คุณผู้ชมครับมีแอบอ้างเยอะ
ใช่ค่ะ
มิจฉาชีพก็เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ชัวร์
ค่ะ
สถานีของเราเอามาให้จริงๆเลยนะฮะบอกแล้วว่าที่เรานัดกันว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้โชคดีที่สามารถสุ่มขึ้นมาแล้วก็เป็นคนที่โหวตมาจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้รับสิทธิพิเศษอย่างนี้เอาล่ะนะครับวันนี้มามอบให้ถึงที่นี่แล้วเนี่ยอยากจะบอกอะไรผ่านทางรายการบ้างมีอะไรอยากจะขอบคุณกับที่นี่บ้างครับ
ก็ขอบคุณรายการ Hit Station นะคะ ที่ว่ามีโอกาสดี ๆ แบบนี้นะคะ มีกิจกรรมที่ร่วมสนุกกับ กับ กับพวกคน คนฟังอยู่นะคะ แล้วก็ขอให้รายการอยู่คู่กับ เอ่อ ประชาชนตลอดไปค่ะ
ขอบคุณน้องกอล์ฟมากๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพี่บอลมีหนึ่งสิ่งพิเศษด้วยบอกไว้แล้วว่าจะมีของพิเศษ จากใจดีเจบอลนะฮะเดี๋ยวจะให้ทีมงานเอาของพิเศษมาให้ด้วยนะครับเป็นถึงแม้ว่าไม่มีค่าอะไรมากมายแต่ว่าคิดว่ามีคุณค่าทางจิตใจ
ค่ะ
แล้วก็จะเอามาฝากให้น้องด้วยนะครับแม่วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณขอบคุณน้องกอล์ฟจริงๆเลยนะฮะแล้วก็ผู้ที่จะมามอบให้ด้วยตัวเองนี่นะฮะมาแล้วด้วย มาเลยน้องนนท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มานั่งด้วยคนได้ไหมครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ครับ
นี่แหละ วันนี้เราสองคนนะครับก็เป็นตัวแทนจากสถานี
ครับ
Hit Station น้องนนท์ครับ มีอะไรอยากจะบอกน้องก๊อฟบ้างครับ
ก็ได้ได้ข่าวว่าพี่เขาบอกว่าเออก็ปลื้มอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ยครับมาแล้วครับพอดีเรียนเสร็จก็มาเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
อ่ะมีอะไรจะพูดกับพี่นนท์บ้าง
นี่ครับมีมีลายมีลายเซ็นด้วยครับพร้อมกับนี่เล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
ครับจากใจนนท์ครับ
เออ
นะ
แบมคิดอะไรกับพูดกับพี่นนท์บ้างครับ
ก็ ก็ขอขอบคุณนะคะกับทีมงานแล้วก็ทุกๆคนนะคะที่ว่าเอ่อมอบสิ่งที่ดีๆให้นะคะก็คือจะเก็บสิ่งนี้ไว้ในใจตลอดไปค่ะ
ครับ ครับ เออ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็คือสิ่งพิเศษนะครับที่ทั้งบอลนะฮะทั้งนนท์ซึ่งเราสองคนก็เป็นตัวแทนนะครับของสถานี Hit Station นะครับที่จะมอบสิ่งดีๆนะครับอย่างนี้คราวหน้านะครับกิจกรรมของเราจะมีกิจกรรมอะไรให้ร่วมสนุกกันอีก สัญญาครับว่าจะต้องมีความพิเศษแน่นอนนะครับ วันนี้เราคงต้องลาไปพร้อมกับบรรยากาศของความสุขอวยพรดีกว่าอวยพรคุณผู้ชมนิดนึงครับติดตาม Hit Station อยู่แล้วฝากอวยพรนี้ช่วงต้นต้นปีอยู่ด้วยอ่าให้น้องอวยพรก่อนเลย
อืม
ก็คือวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะคะคือขอให้ทุกๆคนมีความสุขนะคะแล้วก็อยากให้ติดตามรายการ Hit Station ตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าอ่าน้องนนท์ครับฝากอะไรถึงแฟนๆที่ติดตามน้องนนท์หน่อยครับ
ครับก็ขอบพระคุณมากนะครับแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับขอให้ความรักทุกคนนะครับสมหวังครับสั้นๆครับ
นี่รักก็ต้องสมหวังนะ
ใช่แล้ว
โอเคนะครับ วันนี้เวลาของเราหมดแล้วตรงช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวกลับไปสู่สถานีกันต่อเลยนะครับ เราจะลาไปพร้อมกับบรรยากาศของวันวาเลนไทน์ที่มีแต่ความรักนะครับ เราสามคนวันนี้ลาไปก่อน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ